สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกันทางคลิปของ myzegrain นะครับทาง Facebook กับทาง YouTube พอดีเมื่อวานนี้ไปเที่ยวมาเมื่อวานไปเที่ยวสระบุรีไปเที่ยวมวกเหล็กไปเที่ยวน้ำตกเจ็ดสาวน้อยไปพักมาคืนหนึ่งไปพักผ่อนมาคืนหนึ่งไปเจอรีสอร์ทสวยงามมากแห่งหนึ่งนะครับในอำเภอมวกเหล็กเอาไว้ผมมีโอกาสที่จะไปพักที่นี่ก็จะถ่ายวิดีโอมาให้ชมกันนะครับเอาไว้คราวหน้าเพราะว่าคราวนี้ไม่ได้พักที่นี่แต่พักอีกที่หนึ่งซึ่งเป็นที่สำหรับเป็นโฮมสเตย์ธรรมดาก็เลยไม่ได้ถ่ายข้อเลยไม่ได้ถ่ายวิวไม่ดูมากนักนะครับเดี๋ยวไว้คราวหน้าก็จะจัดให้ <laughs> วันนี้ผมจะพูดเรื่องของสมาธินะครับเรื่องของสมาธิบังเอิญเมื่อวานนี้มีผู้บริโภคท่านหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านนี้เข้ามาซื้อทานแทนแล้วก็คุยกันถึงเรื่องของสมาธิว่าอยากจะให้สอนอยากจะให้อะไรอยากจะรู้ว่าหลักการในการเรียนสมาธิทำยังไงบ้างผมก็บอกว่าไม่มีหลักการอะไรถ้าสนใจมาเรียนก็นัดมาแล้วก็มาฝึกกันที่นี่นะครับถ้าจะให้เข้าใจกันดีถึงเรื่องของวิธีการทำสมาธิแบบที่ผมทำเนี่ยนะก็นั่งนั่งคุยนั่งฝึกกันตรงนี้เลยนะก็ใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงก็น่าจะเข้าใจได้ดีนะเข้าใจได้ดีคิดว่าน่าจะเอาเอากลับไปทำได้วันนี้ก็เลยเอาเรื่องนี้มาคุยให้ฟังเรื่องของสมาธิสมาธิจริงๆแล้วแบ่งเป็นสองขั้นตอนกันสองแบบแบบแรกก็คือเป็นสมาธิตามธรรมชาติสมาธิตามธรรมชาติก็หมายถึงสมาธิที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของเราโดยทั่วไปนะครับเราก็ต้องมีสมาธิอยู่แล้วแต่คนส่วนใหญ่หรือเกือบทุกทั้งหมดเลยไม่รู้ตัวว่านี่เรากำลังทำสมาธิอยู่นะแต่จริงๆมันเป็นการทำสมาธิโดยท่านไม่รู้ตัวมันเป็นมันเป็นอัตโนมัติไปอย่างเช่นตอนขับรถอย่างเงี้ยถ้าขับรถโดยไม่มีสมาธิก็ชนกันแหลกลานเลยใช่ไหมอย่างนั้นเวลาที่เราบังคับรถที่เราใช้พวงมาลัยใช้อุปกรณ์การบังคับรถต่างๆแล้วก็ต้องบังคับรถด้วยการต้องมีสมาธิอยู่ตัวกับพวงมาลัยอยู่กับบนถนนดูคนรอบข้างที่เขาขับมาใกล้เราการเปลี่ยนเลนการใช้ความเร็วการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดูสัญญาณจราจรอะไรก็สุดแท้แต่ใช้สมาธิทั้งนั้นนะครับนะฮะนี่คือสมาธิธรรมชาติที่เราใช้อยู่เป็นปกติซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ว่านี่คือสมาธิหรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการพิมพ์พิมพ์งานหน้าคอมพิวเตอร์พิมพ์บนคีย์บอร์ดพิมพ์แต๊ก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 ไปนั่นก็คือสมาธิเหมือนกันนะครับไม่งั้นเราจิ้มผิดจิ้มถูกกอไก่ขอไข่ขอควายลอลิงแบบนี้ก็พิมพ์ไม่ได้ถ้าไม่มีสมาธิพิมพ์ไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็ต้องโฟกัสอยู่กับสิ่งที่เราพิมพ์โฟกัสอยู่ที่มือเราแล้วก็พิมพ์ไปนั่นก็เป็นสมาธิอีกแบบหนึ่งถามว่ากินข้าวใช้สมาธิไหมก็ใช้นะใช้นะครับใช้แต่ก็ใช้ไม่มากนักนะครับเพราะว่าการกินข้าวการตักอาหารใส่ปากการเคี้ยวการกลืนต่างๆก็ต้องมีความรู้ตัวนี่คือการที่เรียกเรียกว่าเป็นสมาธิแบบธรรมชาติที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของทุกคนอยู่แล้วเป็นสิ่งที่ทุกคนทำอยู่แล้วดังนั้นจึงสามารถบอกได้ว่าในทุกวันนี้แต่ละวันแต่ละวันนี้มนุษย์เราทำสมาธิอยู่แล้วแต่เป็นสมาธิที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราโดยเราไม่รู้ตัวแต่ถ้าเผื่อเรา อยากที่จะศึกษาเรื่องของสมาธิเราก็น่าที่จะมารู้ด้วยเหมือนกันว่าไอ้สมาธิธรรมชาติเนี่ยจริงๆแล้วเรามีอยู่นะเรามีอยู่ในขณะนั้นนั้นๆทำงานอยู่นะฮะพิมพ์งานอยู่ขับรถอยู่กินข้าวอยู่อาบน้ำอยู่ต่างๆพวกนี้ล้วนแล้วแต่ต้องใช้สมาธิทั้งนั้นคนเล่นดนตรีใช่ไหมฮะต้องเล่นตามโน้ตที่เขาเขียนมาให้เล่นเปียโนเล่นตามโน้ตตามที่เขียนมาให้ถ้าเราไม่เล่นตามโน้ตที่เขียนมาให้ก็คือเราไม่มีสมาธิเพลงมันก็ไม่เป็นเพลงก็ฟังไม่ได้ดังนั้นคนที่จะฝึกสมาธิก็ควรที่จะรู้ก่อนว่าจริงๆแล้วเรามีสมาธิโดยธรรมชาติอยู่แล้วที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้แต่มันมีสมาธิอีกแบบหนึ่งที่เราไปใช้ในการพัฒนาตัวเองพัฒนาชีวิตพัฒนาอนาคตของเราสร้างความสำเร็จต่างๆสร้างความเบิกบานสร้างความสงบสร้างความผ่อนคลายต่างๆได้อันนี้ผมใช้ชื่อศัพท์ที่ผมตั้งขึ้นมาเองนะเพราะเรียกว่าเป็นสมาธิขั้นสูงนะครับเป็นสมาธิขั้นสูงก็คือเป็นสมาธิที่ไม่ได้เป็นสมาธิแบบธรรมชาติแต่เป็นสมาธิที่เราฝึกเป็นสมาธิที่เราตั้งใจฝึกนะครับตั้งใจฝึกตั้งใจที่จะควบคุมความคิดการทำสมาธิคำว่าสมาธิหมายถึงการจดจ่อนะครับการจดจ่อการโฟกัสไปถึงสิ่งสิ่งเดียวอยู่เป็นระยะเวลานานๆนะฮะเพื่อให้สิ่งนั้นมันซึมซับเข้าไปในจิตสำนึกของเราเพื่อให้เกิดการควบคุมความคิดไม่ให้เราไปคิดออกนอกสิ่งที่เรากำลังโฟกัสอยู่อันนี้ก็เรียกว่าเป็นสมาธินะครับเป็น meditation วิธีการฝึกที่ผมพยายามบอกให้ทุกคนฝึกอยู่ทุกวันนี้นะครับก็คือการที่เราหาที่สงบซะก่อนนะหาที่สงบนั่งสบายๆมีเก้าอี้พิงแบบนี้สบายๆแล้วก็อาจจะหาเวลาว่างๆที่ไม่มีอะไรมากวนใจหรืออาจจะบอกคนรอบข้างก่อนว่าขอเวลาประมาณสักสิบห้านาทีหรือครึ่งชั่วโมงหรือบางคนนั่งเก่งๆนั่งเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะก็ตกลงกันไว้ก่อนว่าอย่าเพิ่งรบอย่าเพิ่งรบกวนนะแล้วก็ปิดห้องอะไรให้เรียบร้อยปรับอุณหภูมิปรับต่างๆให้มันสบายตัวนะครับสบายตัวแล้วก็นั่งอยู่บางคนนั่งขัดสมาธิก็ได้บางคนนั่งขัดสมาธิเพชรบางคนนั่งขัดสมาธิสมาธิธรรมดาหรือถ้าเผื่อใครเจ็บเข่าเจ็บขาก็นั่งเก้าอี้ก็ได้ไม่มีการจำกัดกฎเกณฑ์อะไรในการนั่งเอานั่งให้ให้ให้รู้สึกสบายตัวก็แล้วกันนะนี่คือวิธีการที่จะเริ่มทำสมาธิขั้นสูงสมาธิขั้นสูงเนี่ยเราจะได้ประโยชน์ทั้งในเรื่องของความสงบภายในร่างกายภายในจิตใจความสงบภายในจิตใจเราได้ตรงนี้ก็เพื่อให้เกิดความอิ่มเอิบใจเกิดความปิติเกิดความสุขหรือถ้าเผื่อเราทำลึกลงไปกว่านั้นทำบ่อยมากขึ้นทำมีความถี่มากขึ้นความสงบความอิ่มเอิบใจความปิติต่างๆมันก็จะมีผลต่อชีวิตทำให้การดำรงชีวิตของเราในแต่ละวันจะราบรื่นมากมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็จะมีอะไรที่เข้ามาให้เกิดความสะดวกในการทำในการใช้ชีวิตมากขึ้นการแก้ปัญหาต่างๆที่เราจะใช้ชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องเล่นๆอะไรก็สุดแท้แต่แต่มันก็จะดูว่ามันจะมีสิ่งอื่นๆเข้ามาช่วยให้เกิดความสำเร็จในสิ่งต่างๆที่เราทำเนี่ยมากขึ้นเกิดความสะดวกมากขึ้นเกิดความเป็นไปได้มากขึ้นแต่ถ้าเผื่อใครทำลึกๆลงไปทำมากทำลึกลงไปซึ่งมีขั้นตอนอยู่นะครับก็จะ ไปถึงจุดที่เรียกว่าเป็นการบรรลุธรรมได้เป็นการเข้าใจชีวิตเข้าใจโลกเข้าใจวัตถุเข้าใจคนเข้าใจธรรมชาติเข้าใจทุกสิ่งอย่างที่ประกอบขึ้นมาในโลกนี้จะมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ซึ่งสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ใช้สมาธิที่เรียกว่าเป็นอานาปานสติเนี่ยสามารถบรรลุธรรมขั้นสูงสุดเป็นพระพุทธเจ้าได้แต่เราคนปกติธรรมดาทั่วๆไปก็อาจจะใช้ประโยชน์จากสมาธิในแง่ของความสุขความสำเร็จในระดับของชีวิตประจำวันนะของครอบครัวต่างๆอันนี้ได้หลักการของเราก็รูปแบบในการปฏิบัติก็มีรูปแบบเดียวกันคุณจะนั่งสมาธิให้ถึงสำเร็จขั้นต้นๆหรือจะนั่งสมาธิให้ถึงขั้นบรรลุธรรมหลักการเดียวกันอยู่ที่ว่าเราจะทำลึกขนาดไหนนะครับแล้วก็ไปขั้นตอนที่สูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยมันจะมีระดับขั้นตอนในการในการในการพิจารณาจิตของเราเป็นขั้นตอนไปเพื่อให้ระดับความเพื่อให้ระดับของสมาธิเราเข้มข้นมากขึ้นเข้มข้นมากขึ้นนะครับแต่ว่าในช่วงต้นนะฮะในการทำสมาธิแบบขั้นสูงที่ผมพูดถึงเนี่ยก็เราจะใช้ทำเพื่อให้เกิดความสะดวกในการใช้ชีวิตทำสมาธิในการเรียกเงินเรียกทองก็ได้เขาเรียกว่า abundance นะฮะหรือความความมั่งคั่งทำให้ทำเพื่อให้เกิดความมั่งคั่งกับตัวเราเองก็ได้ทำให้เกิดความสุขทางสุขภาพร่างกายเพื่อให้สุขภาพดีเพื่อให้ไม่มีโรคต่างๆมารบกวนก็ได้หรือจะทำสมาธิเพื่อให้รักษาโรคก็ได้นะได้หลายแบบหรือจะทำสมาธิเพื่อต้องการที่จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลระหว่างสังคมที่เราอยู่เนี่ยให้มีความประสานแน่นแฟ้นขึ้นมีความปรองดองเข้าใจมากขึ้นมีความรักระหว่างกันมากขึ้นก็ได้หรือจะทำสมาธิเพื่อให้เกิดความสำเร็จในงานที่เราทำอยู่นี้ก็ได้เป็นหลักการเดียวกันเป็นรูปแบบเดียวกันแล้วแต่ว่าเราจะต้องการในแง่มุมไหนของการทำสมาธิหลักการทำสมาธิก็ทำแบบเดียวกันหมดนะไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนนะครับไม่ว่าจะต้องการประโยชน์แบบไหนแต่การปฏิบัติต่างๆเหมือนกันหมดก็คือหาที่นั่งสบายๆสบายๆวางมือวางเท้าให้ให้สบายๆเกิดให้เกิดความผ่อนคลายนะครับแล้วก็จะหลับตาก็ได้จะลืมตาก็ได้นะบางคนใหม่ๆอาจจะหลับตาแต่ถ้าคนทำเก่งๆทำชำนาญแล้วเขาสามารถทำได้ในขณะลืมตาก็ได้จุดสำคัญคือกำหนดให้รู้จุดจุดเดียวในการเคลื่อนไหวในร่างกายของเราส่วนใหญ่ก็นิยมก็คือกำหนดรู้จุดจุดเดียวนั่นคือลมหายใจลมหายใจเข้าให้รู้ว่าลมเคลื่อนเข้าสู่จมูกผ่านปลายจมูกลมเข้าไปรู้ได้หายใจออกลมไหลออกจากทางปลายจมูกสามารถรู้สึกได้ทางปลายจมูกเอาจุดจุดเดียวนะครับที่ปลายจมูกหรืออาจจะเป็นร่องจมูกหรืออาจจะเป็นท่อจมูกอะไรก็แล้วแต่แต่ละคนหาจุดกำหนดของตัวเองให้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 ถูกใจถูกใจตรงไหนเอาตรงนั้นจุดจุดเดียวคือให้กำหนดรู้เฉยๆการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกทางจมูกนี้เนี่ยเน้นคุณเน้นก็คือว่าให้รู้เฉยๆแต่ห้ามวิเคราะห์ลมห้ามพิจารณาลม ห้ามบังคับลมอันนี้จะยากหน่อยสำหรับคนที่อาจจะไม่เคยคุ้นอาจจะไม่คุ้นเคยนะบางคนที่ใช้ความคิดเยอะมีปัญหาอยู่ตลอดเวลาสงสัยนู่นสงสัยนี่สงสัยนั่นตลอดเวลาอาจจะทำยากนิดหนึ่งเพราะว่าเวลามาจับลมหายใจแล้วเดี๋ยวคิดว่าลมหายใจกระแสลมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หายใจเข้าแบบนึงหายใจออกอีกแบบนึงไม่เหมือนกันมันเพราะอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะถ้าแบบนี้ก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จในการทำสมาธินะครับนี่คือนี่คือกฎนะนี่คือกฎของการทำสมาธิคือต้องปล่อยวางให้รู้อย่างเดียวให้รู้อย่างเดียวเปรียบเสมือนว่าเรายืนอยู่ข้างถนนรถวิ่งผ่านมาคันหนึ่งเราก็เห็นรถคันนั้นวิ่งผ่านแล้วก็รู้สึกเฉยๆใช่ไหมไม่เคยไม่มีใครที่อยากจะรู้ว่าคนขับคนนั้นชื่ออะไรหรือใส่เสื้อสีอะไรหรือเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับโดยปกติแล้วเราไม่สนใจแค่รถวิ่งผ่านเฉยๆก็เหมือนกันนะครับการทำสมาธิการกำหนดรู้ลมหายใจก็คือลมผ่านเข้าออกเฉยๆอย่าไปพิจารณาลมอย่าไปบังคับลมอย่าไปอยากรู้อยากเห็นสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นซึ่งเกิดขึ้นกับลมนะครับให้รู้เฉยๆว่านี่ลมเข้าแล้วก็ลมออกแบบปล่อยวางบางคนปล่อยวางไม่เป็นนะเพราะว่าแต่ชีวิตอยู่กับความมีเงื่อนไขตลอดเวลานะครับอันนี้ก็ต้องค่อยๆฝึกไปอีกอันหนึ่งที่จะต้องดูดูแลด้วยคือเรื่องของร่างกายร่างกายเวลาเราทำสมาธิร่างกายต้องผ่อนคลายนะฮะต้องผ่อนคลายแข้งขาลำตัวขาคอบ่าไหล่อย่าอย่าเกร็งอย่าตึงผ่อนคลายให้กำหนดเอาสติมารู้ตัวว่าเรากำลังผ่อนคลายอยู่การทำสมาธินี่คือการใช้สติมารับรู้ลมหายใจและร่างกายร่างกายต้องผ่อนคลายนะครับมือมือไม้ต้องปล่อยตามสบายอย่าเกร็งแล้วก็เรื่องของลมหายใจก็เช่นเดียวกันรู้เฉยๆหลับตาเบาๆนะครับแล้วก็หายใจเข้าก็รู้รู้ว่าลมเข้าหลับตารู้รู้ลมเข้าหายใจออกก็รู้ลมออกอย่าบังคับลมนะครับอย่าบังคับลมอย่าพิจารณาลมให้รู้เฉยๆว่าเข้าแล้วออกเข้าแล้วออกแรกๆเวลาที่เราทำเนี่ยพอหายใจเข้าแล้วออกสักสามครั้งสี่ครั้งจิตอาจจะไปแล้วไปฟุ้งแล้วทิ้งลมหายใจแล้วไปคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นไปอันนั้นถือว่าท่านก็ประสบความสำเร็จในระยะต้นเลยอย่าถือว่านั่นคือความล้มเหลวไม่ใช่นั่นคือความสำเร็จขึ้นมาในระยะต้นก็คืออย่างน้อยท่านก็รู้ลมหายใจได้ละสามครั้งสี่ครั้งใช่ไหมถึงจะฟุ้งไปไม่เป็นไรเมื่อเรารู้ว่าเราฟุ้งนั่นแสดงว่าท่านมีสติอย่างนี้ใช้ได้ถ้ารู้ว่าฟุ้งอย่างนี้ใช้ได้แล้วก็กลับมาสู่ลมหายใจอย่างเก่านะครับหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ทำตัวเบาๆสบายๆผ่อนคลายสบายๆหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ครั้งนี้อาจจะอยู่ลมหายใจได้สักประมาณเจ็ดครั้งแปดครั้งหรืออาจจะสิบครั้งก็ได้แล้วมันก็ฟุ้งอีกแล้วฟุ้งไปเรื่องนู้นฟุ้งไปเรื่องนี้ต่างๆท่านก็ถือนั่นก็ถือว่าท่านก็ประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งอย่างน้อยก็รู้ลมหายใจมากกว่าครั้งแรกครั้งแรกรู้สามครั้งสี่ครั้งก็ไปละฟุ้งละแล้วก็ดึงกลับมาใหม่การดึงกลับมาใหม่ของสติเราได้แสดงว่าท่านมีสติอย่างเงี้ยใช้ได้อย่างเงี้ยเรียกว่าก้าวหน้าเพราะว่าถ้าเผื่อท่านฟุ้งแล้วท่านฟุ้งเลยไปใหญ่เลยไม่มีสติกลับมาอีกเลยกับลมหายใจนั้นก็แสดงว่าถือว่าล้มเหลวนี่นี่คือวิธีการตัววัดนะตัวเป็นตัววัดว่าเราทำถูกทางไหม เราก้าวหน้าไหมต่างๆเหล่านี้นะครับฝึกไปเรื่อยๆครับฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆอย่าเบื่ออย่าคิดว่ายากนะครับอย่าเบื่ออย่าคิดว่ายากทุกคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์มีสิทธิ์ทำทุกคนได้หมดทุกคนที่เป็นมนุษย์มีสิทธิ์สำเร็จได้ทุกๆคนดังนั้นที่เราทำได้ยากตอนต้นนู่นก็ทำไม่ได้นี่ก็ทำไม่ได้หรือฟุ้งง่ายๆอย่างนี้ก็เรียกว่าความเคยชินของความคิดของเรานะครับความเคยชินของตัวเราไปชินกับสิ่งต่างๆที่เราเคยใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดความฟุ้งได้พอทำไปเรื่อยๆนะครับพอพอเรามีสติรับรู้ว่าเรากำลังฟุ้งอยู่อันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วกลับไปอยู่กับลมใหม่ทำอย่างเงี้ยนั่งไปสักครึ่งชั่วโมงดูซิมันฟุ้งสักกี่ครั้งแล้วเรียกกลับมาได้สักกี่ครั้งแล้วถ้าเกิดเราตั้งใจทำจริงๆเราจะเห็นว่าการเรียกความคิดกลับมาอยู่ที่ลมหายใจด้วยสติเนี่ยนะครับเราเราสติจะคลองอยู่กับลมหายใจได้มากขึ้นเรื่อยๆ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 ถ้าทำทุกวันทุกวันผ่านไปสักสี่ห้าวันหรือสัปดาห์หนึ่งท่านอาจจะเริ่มมีสติ อยู่กับลมหายใจเข้าและออกได้แบบผ่อนคลายได้อาจจะประคับประคองได้ประมาณสักหนึ่งนาทีแล้วถึงจะฟุ้งก็เปรียบเทียบได้เลยว่าท่านประสบความสำเร็จขึ้นมาเยอะเลยเมื่อเทียบกับวันแรกที่ท่านฝึกหายใจสามครั้งสี่ครั้งแล้วฟุ้งแล้วแต่พอท่านทำไม่เลิกทำฝึกบ่อยๆผ่านไปเจ็ดวันอาจจะอยู่ลมหายใจได้ถึงหนึ่งนาทีแล้วค่อยๆความคิดค่อยๆมารบกวนเราแล้วก็ดึงเราไปสู่สิ่งภายนอกตัวอีกครั้งหนึ่งต่างๆก็ไม่เป็นไรถ้าทำแบบนี้ได้เรื่อยๆฝึกไปฝึกไปผ่านไปหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์หนึ่งเดือนเราจะมีความก้าวหน้าก็คือว่าเราจะมีสติคลองลมหายใจอยู่รู้ลมหายใจอยู่ได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็นานขึ้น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 จนถึงจุดจุดหนึ่งที่เราสามารถควบคุมความคิดได้ซึ่งจุดที่จะควบคุมความคิดได้บางคนอาจจะทำสำเร็จได้ภายในเจ็ดวันนะบางคนสามวันบางคนเจ็ดวันบางคนสองอาทิตย์บางคนหนึ่งเดือนต่างๆพวกนี้นะครับแต่โดยทั่วๆไปแล้วไม่ควรเกินก็ประมาณอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สองถึงสาม เดือนประมาณนี้แบบชนิดที่เรียกว่าไม่เอาฐาน แบบไม่เอาฐานก็สักสามเดือนก็ฝึกเรื่อยๆก็อาจจะประสบความสำเร็จได้แต่คนทั่วๆไปที่เป็นคนธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้ฟุ้งฟ่างฟุ้ง อะไรมากมายในความคิดนะก็ประมาณสักเจ็ดวันหรือสิบห้าวันเนี่ยคิดว่าน่าจะก้าวหน้าไปพอสมควรแหละความก้าวหน้าหมายความว่าสติจะคลองอยู่กับลมหายใจเข้าออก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 ได้โดยไม่ฟุ้งเลยนะครับโดยไม่ฟุ้งเลยจนเราควบคุมความคิดได้นานเท่าไหร่ก็ไม่ฟุ้งเลยอันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จขั้นต้นที่ที่ยอดเยี่ยมมากนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อเราสามารถอยู่กับลมหายใจได้โดยที่ที่ไม่ฟุ้งเลยนะจิตของท่านจะเริ่มนิ่งมากขึ้นพลังของจิตจะมีความเข้มข้นมากขึ้นมันจะเกิดการรวมตัวของพลังงานของจิตมากขึ้นมากขึ้นพลังงานจะเข้มข้นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งเกิดความรู้สึกว่าหูดับหูอาจจะไม่ได้ยินหรือเกิดความรู้สึกว่าเราเป็นอิสระจากภายใน อย่างยิ่งเหมือนตัวเราลอยอยู่นั่นคือส่วนที่จิตที่กำลังเข้าสู่ระดับฌาน นี่เป็นความก้าวหน้าขั้นต้นนะครับหรือเกิดความรู้สึกว่าเราขนลุกสู้ขึ้นมานะครับเพราะว่าเราเกิดความแปลกใหม่ที่พบเจอในสมาธินี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆท่านได้ในขั้นต้นผมพูดถึงขั้นต้นไว้ก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังก็ค่อยมาต่อถึงขั้นต่อไปว่าเป็นยังไงบ้างถ้าใครสนใจในการที่จะมาฝึกสมาธิกับผมเรื่องเรื่องแบบนี้นะครับเพื่อจะให้ชีวิตเกิดความก้าวหน้าเกิดความสำเร็จเกิดความมั่งคั่งในชีวิตในหลายๆรูปแบบเกิดความสุขเกิดความระงับเกิดความสงบต่างๆเชิญได้ที่ศูนย์ซีเกรนทักไลน์มาก็ได้หรือโทรศัพท์มาก็ได้นะครับนัดวันนัดเวลามาไม่จำเป็นต้องเป็นกลุ่มมาเดี่ยวๆก็ได้นะครับถ้าผมว่างก็จะแนะนำให้ก็ครั้งหนึ่งก็จะใช้เวลาประมาณสักสักสองชั่วโมงนะฮะประมาณนั้นก็คิดว่าท่านก็จะจะได้ฝึกด้วยผมก็จะได้ดูด้วยว่าท่านฝึกถูกต้องไหมความคิดต่างๆถูกต้องไหมการกำหนดลมต่างๆโอเคไหมต่างๆนะฮะเพื่อจะให้ท่านเอาจดจำแพทเทิร์นเนี้ยไปทำต่อที่บ้านได้ นะครับนี่คือสิ่งที่ทางศูนย์ซิกเกนอยากจะมอบให้กับทุกๆคนที่สนใจเรื่องของสมาธิเรียกว่าเป็นอานาปานสตินั่นเองวันนี้ก็ขอให้ข้อมูลเพียงเท่านี้ก่อน นะครับเดี๋ยวโอกาสต่อไปก็จะได้พูดถึงเรื่องของสมาธิ ให้มากขึ้นกว่านี้นะครับวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ